สวัสดีค่ะ เป็นเซลแก้มบุ๋มนะคะ เป็นฝ่ายขายของวิสารออโต้คาร์ค่ะนะคะ วันนี้เดี๋ยวแก้มจะพาไปดูรถนะคะ ของวิสารนะคะ เป็นรถญี่ปุ่นนะคะอ่าวันนี้แก้มจะรีวิวเรียกน้ำย่อยนะคะ แค่หกคันนะคะ เดี๋ยวพาไปดูบ้างนะคะว่ามีรถอะไรบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นแก้มจะมาบอกสาระดีๆนะคะ คือลูกค้าเก่านะคะ ที่พานะคะ ลูกค้าใหม่นะมาซื้อรถกับเรา เราจะมีนะคะ แจกนะคะ โทรศัพท์มือถือนะคะอ่าราคานะคะ หกพัน นะคะ ตรงนี้อ่าคุณภาพดีแน่นอนค่ะนะคะ ตรงนี้แล้วเราก็มีโปรโมชั่นนะคะ ลูกค้ามาออกรถกับเรานะคะ เราจะมีแจกน้ำดื่มของวิสารโดยตรงเลยนะคะ เราผลิตเองสะอาดนะคะ ผ่านอย.มาเรียบร้อยป่ะเดี๋ยวเราไปดูรถกันค่ะคันแรกที่แก้วจะรีวิวให้ดู ค่ะวันนี้นี่ค่ะคันแรกเลยนะคะ ที่แก้วเอามาให้ลูกค้าชมเลยนะคะ เป็น Honda Accord นะคะ ตัวนี้นะคะอ่าตัวนี้นะคะปี สองพันสิบสอง นะคะ สีเทานะคะ ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะนะคะ ไมล์วิ่งมาแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะคะ สามพัน โลค่ะนะคะ ถ้าพูดถึงว่าเฉลี่ยนะคะ ต่อปีเนี่ยวิ่งมาไม่เยอะค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็มาชม Accord นะคะ คันนี้ลูกค้าที่ชอบสีดำนะคะ ดูเท่ดูเข้มนะคะ มาดูคันนี้กันเลยนะคะ คันนี้นะคะจะเป็น Accord นะคะ สองจุดสี่ ตัว E ไอ วี Tech นะคะ แต่ตัวนี้ดีอย่างนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบรถใหญ่นะคะ แต่อยากประหยัดน้ำมันนะคะ อันนี้ติดแก๊สถังแก๊สโดนัทนะคะ ถังแก๊สบนมาให้เลยนะคะ ตัวนี้อ่าปี สองพันเก้า ค่ะ ตัวนี้แก้มขายราคาถูกมากนะคะ รถใหญ่แต่ราคาจิ๋วค่ะ ขายอยู่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไมล์วิ่งมา หนึ่งแสนแปดหมื่น โลค่ะ มาดูคันนี้ต่อเลยนะคะ คันนี้ perfect กว่า สองคันนั่นเองค่ะนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว สองจุดสี่ นะคะ เป็น Honda Accord ค่ะ สองจุดสี่ อี แอล นะคะ ตัวท็อปเป็น ดี วี ดี นะคะ ออปชั่นเขาค่ะจะเยอะกว่า สอง ตัวที่ว่าแก้ม สองคันที่แก้ม รีวิวมาให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะคะ สีเทากับสีดำนะคะ ตัวนี้เป็นสีน้ำตาลนะคะ รถสีนี่บอกเลยค่ะ เนียบจริงๆค่ะนะคะ คุณภาพนะครับแน่นแน่นอนค่ะ ตัวนี้นะคะรถปี สองพันเก้า จบปี สองพันสิบ ค่ะนะคะ ตัวนี้ราคาแก้มตั้งไม่สูงเลย แจ๋วอีกนั่นแหละค่ะนะคะ จิ๋วแล้วก็แจ๋วแต่สภาพรถนี่นะคะ ใหญ่ยิ่งใหญ่จริงๆนะคะ ตัวนี้สภาพสวยค่ะนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เลขไมล์วิ่งอยู่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน โล แก้มถือว่าวิ่งไม่เยอะนะ ลูกค้าลองคำนวณดูนะคะ ต่อปีนี้วิ่งไม่เยอะนะคะ แก้มขอนำเสนอนะคะ ลูกค้าท่านที่หลงไหลนะคะ Camry นะคะอ่าตัวนี้นะคะเทียบเท่ากับ Accord นะคะสามคันนะคะที่แก้มพาลูกค้านะคะ ดูที่ผ่านไปคลิปเมื่อสักครู่นี้นะคะอ่าคันนี้นะคะทะเบียนสวยด้วยค่ะลูกค้านะคะแปดเจ็ดสามสามค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น New Camry ค่ะ สองจุดศูนย์ จี นะคะ ตัวนี้เครื่องเล่นนะคะ เอ็ม พี สาม นะคะ จะเป็นปุ่มสตาร์ทนะคะ ตัวนี้ปี สองพันสิบสี่ ค่ะนะคะ ราคานะคะไม่แพงอย่างที่คิดนะคะ เริ่มการตั้งราคาขายถูกมากเหลือ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะอ่ามาดูนะคะเลขไมล์นะคะเท่าไหร่นะคะตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน โลค่ะ แต่ด้านแก้มก็จะมา พามาดูนะคะรถที่ซีซีน้อยลงมานะคะนิดนึงนะคะตัวนี้อ่าตัวนี้นะคะก็จะเป็น Altis นะคะเป็นตัว New Altis เลยนะคะ หนึ่งจุดแปด จี รถสวยมากนะคะตัวนี้เป็นตัว All New แล้วเป็นตัว Change แล้วเนาะตัวนี้ปี สองพันสิบสี่ ค่ะลูกค้าสีเทานะคะ ราคาแก้มก็ขายไม่แพงอีกละค่ะนะคะสำหรับตัวท็อป สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะนะคะไมล์นี่น่าสนใจมากเวอร์สุดๆนะคะ แปดหมื่นเก้าพัน โลค่ะนะคะ ชะแวบอ่าแก้มพามาดูรถนะคะเด็กกว่าเมื่อกี้นิดนึงนะคะอันนั้นเป็น Altis หนึ่งจุดแปด นะคะอันนี้จะเป็น หนึ่งจุดหก อี นะคะตัวนี้นะคะเป็นตัว หนึ่งจุดหก อี แต่ที่สำคัญนะคะปกติก็ประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะคะติด ซี เอ็น จี โรงงานเข้าไปอีกนะคะติดตั้งจากโรงงานนะคะตรงนี้ปลอดภัยนะคะการันตีนะคะแจ้งลงเล่มนะคะตรวจสอบสภาพเรียบร้อยนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นปี สองพันสิบสี่ ค่ะอ่าราคาอยากจะรู้แล้วสิคะว่าราคาเท่าไหร่การตั้งอยู่ สามแสนนะคะเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะนะคะเลขไมล์แก้มก็น่าสนมากเลยคันนี้นะคะ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะคะเก้าร้อยกว่าโลค่ะอ๋อ วิ่งน้อยนะคะช่วงล่างนี่เป๊ะค่ะนะคะอ่าคันนี้นะคะ ลูกค้าท่านที่ชอบสีขาวโดยเฉพาะเลยนะคะ เป็นไงล่ะคะถูกใจแล้วสิท่านะคะวันนี้นะคะแก้มเอารถนะคะรถใหญ่มาให้ดูสี่คันกันไปเลยนะคะ Accord สามนะคะ Camry หนึ่งนะคะแล้วก็รถที่ประหยัดน้ำมันนะคะ ซีซี หนึ่งจุดแปด นะคะแล้วก็ หนึ่งจุดหก อี นะคะมีทั้งติดแก๊สและไม่ติดแก๊สมาให้ถูกใจกันไหมเอ่ยถ้าลูกค้าท่านใดนะคะสนใจนะคะรถที่แก้มนะคะรีวิวให้ดูทั้งหมดนี้นะคะชอบคันไหนนะคะโทรมาปรึกษากันเรื่องไฟแนนซ์ได้เลยนะไม่จำเป็นนะลูกค้าว่า จะต้อง ทำงานบริษัทนะค้าขายอะไรอาชีพได้ทุกอย่างเลยแต่ตอนนี้เรามีจัดโปรโมชั่นนะคะเรามีฟรีดาวน์นะคะลูกค้าเครดิตดีนะคะมีของผ่อนสินค้าหรือผ่อนอะไรขึ้นนะคะตั้งแต่หนึ่งปีขึ้นไปนะคะผ่อนตรงผ่อนดีเราดันให้ท่วมเลยไม่เสียเงินสักบาทหนึ่งค่ะนะคะตรงนี้อ่าแต่มีข้อแม้ลูกค้าที่ไม่มั่นใจเครดิตนะคะอย่าเพิ่งน้อยใจไปนะคะ เรามีที่จัดให้แต่ถามให้โทรมาปรึกษาเครดิตเราก่อนนะคะตรงนี้เราจะคัดกรองให้อย่างดีเลยนะคะที่วิสารนะคะเข้ามาคุยกันที่หน้างานเราจะมี marketing นะให้ข้อมูลนะคะไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายเลยค่ะลูกค้าสามารถทราบผลได้เลยนะคะว่าจัดได้ไม่ได้จัดไม่ได้เราไม่รับเงินสักบาทเดียวค่ะนะคะแต่ถ้าอยากเป็นหนี้นะคะโทรมาปรึกษานะคะ ทิ้งเบอร์โทรชื่อนะคะใต้รีวิวของแก้มได้เลยนะชอบคันไหนเดี๋ยวโอกาสหน้านะคะแก้มจะพามาดูรีวิวรถ สไตล์เจ็ดที่นั่งบ้างเนาะวันนี้เอาแค่เลือกน้ำจิ้มย่อยๆนะคะอ่าเดี๋ยวให้น้องน้องกล้องน้องช่างกล้องนะคะถ่ายนะคะมุมกว้างเลยนะคะว่ารถวิสารเยอะมากนะคะอ่าแต่วันนี้แก้วเอามารีวิวนะคะให้ดูแค่นะคะเจ็ดคันนะคะอ่าถ้าลูกค้าท่านใดนะคะอย่างที่แก้มบอกถ้าสนใจนะคะ เครียดเรื่องเครดิตกลัวซื้อไม่ได้โทรมาปรึกษาเลยนะคะทิ้งเบอร์ไว้เลยนะคะเดี๋ยวแก้มโทรไปให้ข้อมูลอ่าถ้าไงวันนี้แก้มก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะแก้มบุ๋มของวิสารออโต้คาร์นะคะยินดีรับใช้ลูกค้าเสมอนะคะขอบคุณมากนะคะโอกาสหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ